พระพุทธเจ้าให้ประพฤติปฏิบัติตัวเหมือนพรหมแสดงว่าพระพุทธเจ้าเป็นลูกศิษย์ของพรหมใช่หรือไม่ พระเจ้ามิลินถามว่า พระพุทธเจ้าเป็นพรหมจารีคือเป็นผู้ประพฤติเหมือนกับพรหมจริงหรือไม่ พระนาคเสนตอบว่าจริง พระเจ้ามิลินบอกว่า ถ้าอย่างนี้พระพุทธเจ้าก็เป็นลูกศิษย์ของพรหมนะสิ พระนาคเสนบอกว่า ช้างทรงที่ท่านใช้เดินทางมีอยู่หรือไม่ พระเจ้ามิลินตอบว่ามีอยู่ พระนาคเสนบอกว่า มีบางทีหรือไม่ที่ช้างทรงของท่านร้อง แล้วท่านรู้สึกว่ามันร้องเหมือนเสียงนกกระเรียน พระเจ้ามิลินตอบว่า ใช่ บางคราวก็เสียงเหมือนนกกระเรียนบ้าง พระนาคเสนตอบว่า ถ้าอย่างนั้น ช้างของท่านก็เป็นศิษย์ของนกกระเรียนนะสิ พระเจ้ามิลินตอบว่า ไม่ใช่ พระนาคเสนบอกว่า ข้อนี้ก็ฉันนั้นแหละ พระพุทธเจ้าประพฤติเหมือนพรหมจริง แต่ไม่ได้เป็นศิษย์ของพรหม พระนาคเสนถามอีกว่า พรหมนั้นได้ตรัสรู้อริยสัจสี่หรือรู้เหตุปัจจัยที่จะทำให้ตนเองได้อัตภาพการเกิดเป็นพรหมหรือไม่ พระเจ้ามิลินบอกว่า ไม่ พระนาคเสนบอกว่า ถ้าพรหมไม่ได้ตรัสรู้อริยสัจสี่ความจริงอันประเสริฐ พรหมก็ต้องเป็นศิษย์ของพระพุทธเจ้า กดติดตามเพื่อบรรลุธรรมต่อไป